ต่อไปเชิญท่านโชติชัย บัวดิษครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับและทางทีมงานปปส.นะครับ วันนี้สำหรับรายงานก็คงเหมือนกับทุกท่านที่ได้กล่าวกันไปนะครับและก็หลายๆท่าน ได้ให้เสนอความคิดเห็น แตกต่างกันไปนะครับตามที่ประสบการณ์ที่ได้เจอกันมา แต่สิ่งหนึ่งนะครับถ้าเรามองว่า ยาเสพติดนั้นเมื่อมันอยู่ทุกหัวระแหงแล้ว คงจะแก้กันยากมาก ต้องได้รับความร่วมมือสำคัญที่สุดคือชุมชน นะครับนี่สิ่งสำคัญมากก็คือคำว่าชุมชนหรือ นะครับถ้าเราดูผู้นำชุมชนก็คือผู้ใหญ่กำนัน นะครับต้องให้ความสำคัญที่ตรงนี้เป็นพิเศษนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้แนะนำว่า โชติชัย บัวดิษนะครับสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดระยอง อยากจะเสนอเรื่องหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพคืนคนดีสู่สังคมซึ่งโครงการนี้นะครับ ผมเคยทำโครงการไว้กับ กรมราชทัณฑ์นะครับเมื่อ13 ปีที่แล้ว14 ปีนี้แหละ และต้องการนำนักโทษมาสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อคืนคนดีสู่สังคม ซึ่งในสิ่งหนึ่งที่เราไปรับมาฝึกงานนะครับกับสถานประกอบการนะครับตอนนี้ที่ไปดูได้ที่จังหวัดระยองนะครับเรือนจำเขาไม้แก้วอันนี้พูดได้นะครับเพื่อว่าท่านใดสนใจเป็นโมเดลให้ไปดูได้ นะครับ ทำไมจึงต้องทำอย่างนี้ นะครับ ถ้าเราไปสังเกตดู นะครับ ผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหายาเสพติดเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนกับผู้คุม นะครับแต่ลองคิดดูนะครับเป็นเพื่อนกับผู้คุมเป็นเพื่อนกับตำรวจ บางคนโดนจับเนี่ยนะครับ ครั้งที่5เข้าไปแล้วเวียนคงจะเป็นบ้านเข้าไปแล้วครับ สิ่งสำคัญเพราะอะไรเพราะคำว่าหาชีพ เราต้องการจะให้เยาวชนนะครับเมื่อกี้ท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านอามัดนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับถ้าเราอยากจะสร้าง นะครับเยาวชนที่มี คุณค่าหรือจะเป็นเยาวชนที่ต้องการรักษาประเทศชาติต่อไปในวันข้างหน้า สิ่งที่จะสร้างให้มีสองอย่างคือหนึ่งการศึกษา สองสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าเราสร้างการศึกษาไม่ได้ดีนะครับก็จะไปพัวพันว่า ยาเสพติดจะต้องเข้ามานั่นคือสิ่งแวดล้อมไม่ดีอีกถ้าสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ตั้งเหมือนท่านอมาตย์ว่าต้องประหารอย่างเดียว สาเหตุที่ได้บอกตัวนี้เพราะว่าจากการที่ทำตัวนี้นะครับโครงการสร้างงานสร้างอาชีพคืนคนดีสู่สังคม ถ้าเราไม่ได้ฝึกอาชีพให้ก่อนนะครับสำหรับส่วนใหญ่แล้วนักโทษที่ออกมาก็จะกลับเข้าไปในประมาณ20%ถึง 25% แต่ถ้าเรามาฝึกนะครับฝึกงานฝึกอาชีพให้นะครับตอนนี้รับมาในลักษณะมาสร้างงานให้ในภาคการเกษตรเพื่ออะไรเพื่ออยากให้เขาได้มาทำงานแล้วกลับไปได้มีอาชีพ นะครับไม่ว่าอาชีพอะไรที่สามารถให้ภาคเอกชนรับเข้ามาทำงานได้ ก็ยังมีโครงการนี้นะครับแต่ท่านช่วยกันในแต่ละท้องที่นะครับโครงการนี้อยากให้ท่านส่งเสริมกันไปเรื่อยๆนะครับ จะมีนักโทษที่ออกมาฝึกงานแล้วกลับไปเนี่ยไม่เกิน4%นะครับ100 คนเนี่ยกลับไปแค่4%ที่จะนี่แสดงว่านิสัยและสันดานเอาไม่ได้แล้ว ก็ต้องบทสุดท้ายนะครับเมื่อสร้าง เปลี่ยนสันดานไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแต่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ได้อีก ก็ต้องเข้าไปที่ที่หนึ่งนะครับที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับในการฝึกงานฝึกอาชีพให้เขาแต่เราสามารถช่วยได้หนึ่งท่านสองท่านอะไรขึ้นก็ตาม คดีก็จะลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่สร้างอาชีพอะไรขึ้นมาเขาก็จะกลับไปอีกนะครับเพราะสิ่งแวดล้อมนะครับสังคมที่เขาอยู่จะเป็นภาพเดิมๆฉะนั้นโครงการนี้นะครับอยากให้ฝากไปทุกเรือนจำนะครับฝากไปทุกจังหวัด ในการที่จะ ฝึกนักโทษชั้นดี ฝึกงานฝึกอาชีพให้เขานะครับ จะช่วยประเทศชาติได้มาก นะครับการที่จะหมุนเวียนระหว่างสร้างพันธมิตร <laughs> บางทีการที่เราเอาไป อะไรก็เรียกว่า เอาผู้ต้องขังนะครับ เอาผู้ต้องขังที่ติดยาเสพติดนะครับเอาไปละลายพฤติกรรมเอาไป เป็นการสร้างเครือข่ายมากกว่าอีก นะครับตอนที่ติดเข้าไปเนี่ยครั้งแรก การรู้จักเพื่อนฝูงน้อยมาก แต่พอครั้งที่สองเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับและบ้านเราเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษากฎหมายน้อยมากนะครับทำแล้ว เนี่ยปัญหาต่างๆที่มันเกิดเพราะว่าการก็เรียกว่าดูแลกฎหมายของเรามันน้อยจริงๆนะครับได้ไม่เห็น6-7 วันเนี่ยออกมาอีกแล้ว นะครับแต่เราจะไปปราบก็เรียกว่า ไปปักปำคนนั้นคนนี้มันก็มีปัญหาอีกฉะนั้นสิ่งสำคัญ ที่เราจะช่วยกันได้คือสร้างงานให้เขาซะให้เขามีอาชีพที่ดีถ้าเขามีงานมีอาชีพที่ดีเนี่ยเขาก็คงไม่กลับไปทำแบบนี้นะครับฉะนั้นช่วยกันทุกภาคส่วน เราพูดกันไปนะครับการแก้ไขถ้าไม่ได้ลงมือทำก็จะแก้ยากนะครับฉะนั้นฝากทางปปส.ไปว่าโครงการสร้างงานสร้างอาชีพคืนคนดีสู่สังคมทำไปเรื่อยๆคดีก็จะลดลงเรื่อยๆ นะครับ และขอให้ดูแลอย่างทั่วถึงด้วยนะครับฝากความคิดนี้ไปนะครับขอบคุณท่านครับ
ครับ